สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้องเจในวันนี้ เราจะมาเรียนภาษาสเปนเกี่ยวกับเรื่องคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อี พี ที่สองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับโตเจอ่ะมีมีแถมการจำคำพวกนี้นะครับ ตลกตลกนะครับ อยู่ตอนท้ายวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากอยากได้คำตลกตลกเพื่อนๆดูจนจบจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ What happened? I don't know. Maybe a little นะครับ ต่อมาเป็นภาษาสเปนนะครับ ¿Qué pasó? No sé. Tal vez un poco. ต่อมาต่อมาเป็นภาษาไทยนะครับ ¿Qué pasó? No sé. Tal vez un poco นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาอีกรอบนะครับ อีกรอบกันนะครับ What happened? I don't know. Maybe a little นะครับ ต่อมาเป็นภาษาสเปนนะครับ ¿Qué pasó? No sé. Tal vez un poco นะครับ ต่อมาเป็นภาษาภาษาไทยนะครับ เมื่อกี้ลิ้นพันอีกแล้วครับ ภาษาไทยนะครับ ¿Qué pasó? No sé. Ta tal vez un poco นะครับ ต่อมาเวลาที่เพื่อนๆรอคอยก็คือ การจำแบบตลกตลกฮาๆนะครับ ขอเปลี่ยนปากกาไปหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นคำนี้ไหมครับเพื่อนๆอาจจะคิดแล้วนะครับว่า no see no see ถ้าเกิดเพื่อนๆเติม e ลงไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นไม่เห็นนะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษก็คือ no see นะครับ no see ก็กลายเป็นไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ un poco เพื่อนๆเคยใช้ไหมครับให้เพื่อนๆทายครับว่าคืออะไรครับ เฉลยนะครับ มันก็คือแพมเพิร์สครับ มันเนี่ยเป็นยี่ห้อแพมเพิร์สยี่ห้อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ Academy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ